ใครที่กำลังมองหารหัส All Star นะครับผมทุกคนผมขอแนะนำร้านนี้เลยร้านนุกเกอร์ช็อปร้านนะครับบริการขายรหัส All Star อย่างดีเลยแล้วก็ยังมีแบบสุ่มด้วยนะเดี๋ยวนี้ผมจะมาสุ่มดูนะครับนี่ได้ของมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูของพร้อมกันเลยนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงเฮ้ยทุกคนดูโอ้โหเจ็ดดาวเพียบโอ้โหบอกเลยนะครับมีเยอะจัดใครที่สนใจนะครับทุกคนลิงก์นุกเกอร์ช็อปอยู่ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะเด็กๆ อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแจก code นะครับทุกคนทั้งหมดสี่ code นะครับก็เดี๋ยวจะมี code อะไรกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับโอเคก็ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันดีกว่านะโอเคครับไปเลย let's go โอเคทุกคน code แรกก็คือ code นี้นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็น code ที่ได้นะครับผม สองพัน gem แล้วก็สองร้อย Stardust นะครับแล้ววิธีใส่นะครับทุกคนเออเผื่อใครไม่รู้นะให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะครับนี่รูปฟันเฟืองตรงนี้ปุ๊บกดมานะครับแล้วก็นี่ก๊อปมาใส่เลยนะครับ อันนี้ก๊อปก๊อปเดี๋ยวผมก๊อปมาใส่ก่อนนี่นะครับเออแล้วก็ใส่ไปแล้วกดนี่เลยรับไปเลยนะครับเอ้ยใช่ปะวะเอ้ยมันถ้าใส่แล้วที่จริงมันได้เลยเออใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อืมหรือ enter สักทีนี่แหละเออแต่ว่าผมเคยใส่ไปแล้วนะครับอันนี้เป็น code แรกนะครับทุกคน code ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ code นี้นะครับก็เป็น code ที่ได้ สองพันห้าร้อย gem นะครับแล้วก็สองร้อย Stardust นะครับแต่ก็มีเงื่อนไขนะต้องเลเวลสี่สิบขึ้นไปนะครับทุกคนเออถึงจะสามารถใช้ code นี้ได้นะครับโอเค code ต่อไปครับทุกคน code นี้ได้ สองพันห้าร้อย gem ครับแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบ Stardust นะครับผมแล้วก็ต้องมีเลเวลสี่สิบขึ้นไปอีกแล้วนะครับทุกคนเออสอง code นี้มีเงื่อนไขนะครับผมและ code สุดท้ายนะครับทุกคนก็ได้ห้าสิบ Stardust นะครับ code นี้คือต้อง on สองชั่วโมงขึ้นไปนะครับทุกคนถึงจะได้เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ code นะโอเคก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่โอเคก็เจอกันคลิปหน้านี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม